What's up วันนี้เราก็กลับมาใน World of Trolls ที่วุ่นวายเหมือนเดิมอ๋อ shit ก็วุ่นวายเหมือนเดิมนั่นแหละ และมันอัปเดตใหม่มา ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อย่างแรกก็คือ Rain Oil ซึ่งมีโอกาสเกิด Pure Oil ซึ่งได้ไอตัวนี้ Eye Eater ตัวที่โหดที่สุดในเกมในตอนนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันโหดแค่ไหน เอาล่ะ ก็ ตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดในการแบบ PVP แล้ว skill มันค่อนข้างซับซ้อนและอธิบายยากมาก ก็ Pure Oil เนี่ยจะมีโอกาสเกิดใน Rain Oil เนาะ Rain Oil ก็คือจะทำให้ มันเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ Pure Oil มีโอกาสเกิด1ถึงโอกาส1ใน8ใช่ ก็คือมันจะเกิดฝน แล้วมันจะทำให้ oil ทำให้ของเนี่ยเกิดเร็วขึ้นคูณ20ก็ประมาณนี้เนาะไป เราไปรีวิวไอตัวนี้ตัวแรกดีกว่า คือผมจะมารีวิว2ตัว แล้วค่อยไปรีวิว map โอเค ไปรีวิวตัวนี้กันเลย ผมจะมารีวิวแบบไม่ใช่ตัว dummy นะ เพราะผมขี้เกียจพามันเดิน เพราะฉะนั้นผมจะเข้า TP เลย <laughs> ซึ่งตัวนี้โอโอค่อนข้างกากเลยถ้ายังไม่กิน ก็คือ hunger มันยิ่ง hunger เยอะยิ่งโหด ประมาณนั้น ท่าแรกก็จะเป็นท่ากินเนาะ เป็นท่าหัวใจหลักเลย ก็ท่านี้จะเป็นส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็น ท่าวิ่งเร็ว คือเราจะเลือดลดแต่เราจะวิ่งเร็วประมาณนั้น กินมัน กินมัน โอเค แล้วพอความ hunger ไม่โทษทีโทษที hunger ถึงเลือด1,200แล้วมันจะมีท่าพุ่งไปแล้วก็ทุบพื้น แล้วค่อยเอาดึงมือขึ้นมา กินมัน กินมัน กินมันโอเค ต่อไปก็คือ1,500พอเลือด1,500แล้วเนี่ย เราจะได้ skill ปล่อยแสงอะไรทักอย่างที่ทำให้โจมตีศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเพิ่ม hunger ด้วยถ้าเราอันนี้ ซึ่งไอตัวนี้ค่อนข้างโหดเลย ยิ่ง hunger เยอะเท่าไหร่ยิ่งโหด ไอตัวนี้ ตันคือเลือด2,200 2,200คือสูงสุดของมันแล้ว ต่อไปก็คือเลือด1,500กิน เฮ้ย1,800ดิ กินมัน กินมัน กินแม่ง กิน โอเค ตายแล้ว อ๋อ โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงนะ ต่อไปก็คือการเสกเสาเหมือนเมื่อกี้เลย นี่ เสกเสามา เสานี้จะทำการดูดมอน ดูดทุกคน ดูดทุกคน ให้ที่อยู่ใน โว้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 เฮ้ย เราไปพวกเดียวกัน no ต่อไป โอเค โอเค แล้วมันก็จะแบบโหดมาก คือมันจะตายยากมากไอตัวนี้ คือมันจะมีพลังฮิวของมันด้วย ประเด็น กิน กับ นี่ มานี่ มานี่ เลือด2,200แต่ระดับ hunger เนี่ยจะสามารถลดได้ นี่คือเต็มแล้วเนาะ เต็มคือเหมือนคุณจะเลือดโหดขึ้นแล้วก็ตายยากขึ้นด้วยคือคุณต้อง โอ้โหมันเพิ่มมันกลายเป็นอันนี้ละ คุณก็จะมีลูกตาเพียบเลย skill แรกก็คือการกิน skill ที่2คือ hunger ทำให้วิ่งเร็วขึ้นเพื่อไปกินศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วคุณต้องรักษาค่าหิว5 hunger คุณไว้ skill ที่3ก็คือพุ่งไปแล้วก็ทุบพื้นแบบนี้แล้วก็ขึ้นมา skill ที่4เหมือนเป็นการสร้าง ป้อมปืนอะไรสักอย่างที่จะไม่เป็นการสร้างแสงอะไรสักอย่างแล้ว skill ที่5ก็คือสร้างเสาแสงอะไรสักอย่างที่ทำให้ดูดศัตรูได้และทำให้เรากินได้ง่ายขึ้น โอ้โห แนะนำให้กินมันแม่งทุกคนเลย ถ้าคุณเลือด 2,200 คุณจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฆ่ายากที่สุด กลายเป็น troll ที่ฆ่ายากที่สุดถ้าคุณ hunger เต็มแต่ถ้าคุณ hunger ยังไม่เต็มก็ แนะนำว่าคุณ นั่นแหละ ก็ไอตัวนี้คือตัวที่เหมาะสำหรับการ PVP ได้ดีที่สุดในเกมนะ กิน โดยเฉพาะถ้ากินคือหัวใจสำคัญของตัวนี้ถ้าไม่มีก็คือตาย <laughs> บอกเลย มี แล้วมันตายยากมากไอตัวนี้คือถ้าแล้ว hunger มันไม่ลดเนี่ยมันแทบจะตายมันตายยากมากอะบอกเลย ก็คนชอบหยิบตัวนี้มาเล่นเพราะมัน PVP โหดลองจากไออีสเตอร์ไออีสเตอร์แม่งโหดสุด มานี่ดิ กินมึงเงียบ เงียบ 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 นี่เนาะการ กินมึง เฮ้ยอย่างนี้ โอเค ผมจะฆ่าไอ้นี่แล้วก็ไปตัวต่อไปเลย ไปมาดูการ PVP กัน โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับ Eye Eater โอเคไปตัวต่อไปเลย ตัวไปก็คือ Resolve อะไรสักอย่างนี่แหละเป็นตัวที่หายากที่สุดในตอนนี้นะคือหมายถึงแบบ ไม่ได้หายากที่สุดหมายถึงแบบมันใช้ ก็คือของที่หาได้แต่หายากที่สุดของที่ยังหาได้อยู่แต่แม่งหาโคตรยากเลยไอ้นี่ ก็มันจะมีอย่างอื่นที่หายากอยู่แต่ไอ้นี่หายากสุดให้คุณเดินมาจากจุด spawn ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมปรับกราฟิกดีก่อนเมื่อกี้ผมปรับกราฟิกไม่ดีเพราะว่า เดี๋ยวคอมผมระเบิดเพราะว่าคอมผมก็กากอยู่มันจริงๆไม่ใช่คอมผมหรอก โอเคเราก็จะพาไปรีวิวไอ้ที่ตรงนั้นเนาะ ไป let's go ตรงนี้เนาะจะเป็นเหมือน หมู่บ้านโบราณหรืออะไรทั้งอย่างแล้วก็จะมีวัดด้านบนเหมือนเป็นของพวกแบบโรมันแต่ไม่ใช่นะมันจะเป็นพวกแถวแบบบราซิลอ่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือแท่นเพื่อจะเอา flame silver ก็จะได้ไอตัวนี้เนาะ ซึ่งกว่าผมจะทำได้นี่โคตรยาก เพราะว่าต้องใช้5 night ให้ dark orb แทนให้ โอ้โหช่วยเศร้าอีก ก็ไอตัวนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะ แต่ก็ไม่เท่าไอ Eye Eater แม่งโหดกว่าเยอะเลย แต่ไอตัวนี้ก็โหดใช้ได้อยู่ โอเค skill แรกของมันจะเป็น Dark Blade อะไรสักอย่าง ก็คือให้คุณถ้าคุณกดตีรัวๆเนี่ย ถ้าคุณกดตีแนะนำให้ตีให้ถ้าตีรัวๆใช่ไหม แต่ถ้าตีแบบคลิกครั้งเดียวมันจะฟัน ถ้าคลิกครั้งมันก็จะฟันแบบนี้ แล้วคุณคลิกรัวๆ คลิกรัวๆมันก็จะฟันซ้ายฟันขวาแล้วก็ฟันทุบลง โอเค ต่อไปก็คือโศกเศร้าอะไรสักอย่าง คือถ้าไอ้ skill เนี้ยมันไม่ได้อยู่ใกล้ใครอ่ะ มันไม่ได้อยู่ใกล้คน มันจะเป็น skill การเดินเลย ก็คือเป็น skill การกระโดดไกลมาก แล้วถ้าคนโดนไอ้ตรงนี้ก็คือเจ็บเจ็บเอาเรื่องเลย ก็มันจะพูด help me อะไรสักอย่างตอนที่เราใช้ skill ต่อไปก็คือ skill เหมือนหอกอะไรสักอย่าง หอกไอ skill หอกนี้ก็จะ warp ไป ส่วน skill ที่ 4 จะเป็น skill ที่ใช้ combo กับ skill ที่ 5 ซึ่ง skill ที่ 4 ต้องอยู่ใกล้คน ส่วน skill ที่ 5 จะเป็นการนี่เอาเชือกมารัด เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ต้องศัตรูมันต้องอยู่ใกล้ๆด้วยนะ นี่ แล้วก็ skill ที่ 4 ก็คือแบบนี้ ต้องมีศัตรูอยู่ใกล้ๆอ่ะถึงมันจะใช้ได้ ถ้าศัตรูไม่อยู่ใกล้ๆมันก็ใช้ไม่ได้ ส่วน skill ที่ 5 ก็คือนั่นแหละ โซ่ตรวน นี่เนาะ อ้าว เดี๋ยวกูจะหาคนรีวิว มีใครบ้างวะ นี่ไงนี่ มานี่ดิ มานี่มานี่ มันจะใช้ combo กับ skill ที่ 4อันนี้ เฮ้ย come back โว้โว้โว้เอ้ย มาให้กูคาบซะดีๆนี่นะ skill ที่ 4 โอ้ ไม่โดนคนฮีมานี่กูจะ test skill ไอ้เป็ด นี่มันจะติดโซ่แบบนี้ แล้วเราก็ใช้ combo กับ skill ที่ 4 มันจะเอาตัวพุ่งขึ้นไปแล้วก็จะโยนหอกใส่ ซึ่ง damage ก็ค่อนข้างแรงใช้ได้เลย ก็หรือว่าจะใช้ combo หรือว่า skill ที่ 5 เนี่ยจะใช้ combo กับ skill ที่ 1 ก็ได้คือฟันรัวๆ ก็ประมาณนี้นอกสำหรับไอตัวนี้เลือดก็ 3,000 ฮิวไม่มีท่าฮิวแล้วโคตร sad เลย ก็ต่อไปก็คือการรีวิว map ก็คือนะเดี๋ยวผมจะใช้ตัวคุ้นเคยของเรา Stupid เดี๋ยวผมจะปิดเสียงมันนะ เดี๋ยวมันน่ารำคาญ โอเค เราก็จะมาเริ่มจากแถวนี้ก็คือเป็นแบบ OG ใหม่หมดเลย แต่เป็นแบบ 2.0 ก็ตรงนี้ก็จะเป็น KI Bank เนาะ ซึ่งตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยสนาม barrier เลือด ก็คือเลือด Infinity นี่เนาะ อันนี้คือไม่มีของให้เก็บหรืออะไรนะ โอเค มา ต่อไปก็คือดูข้างในธนาคารเลย ของที่คุณเก็บมาก็ยังอยู่นะ แต่ก็คือยังไม่มีที่ปีนออกไปแล้ว ต้องออกไปทางเดิม ก็จะไม่ในตัวโซน safe zone เนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลย แล้วเลือดคุณก็จะ infinity แต่คุณออกจาก safe zone คือเลือดคุณจะไม่ฮิวนะ สมมติคุณเลือดเหลือเท่าไหร่มันก็จะเท่านั้น นี่ ต่อไปก็คือโซนหลังธนาคาร โซนหลังธนาคารเนี่ยจะเป็นจุด craft ของ คือยัดทุกอย่าง ยัดเกือบทุกอย่างมาใส่โดยไอ้ตรง flaming oil ก็อยู่แถวนี้ โอเค ต่อไปก็คือไอ้ต้นซากุระ ไอ้ต้นซากุระแต่ก่อนมันจะเป็นแบบที่สูงๆเลยใช่ไหม ตอนนี้มันนี่ มันมาอยู่ตรงนี้ละ ก็นี่เนาะ ก็นี่เนาะ ส่วนโซน shop เนี่ย โซน shop ไอตัวนี้มันก็จะย้ายจากตรงนั้นมาตรงนี้เนาะ นี่ โซน shop ก็จะมีของขายแล้วก็อะไรพวกนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือ อันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะอยู่ดีเขาก็ตามผมมา โซนบ้านก็จะเหมือนเดิม บ้านก็จะเหมือนเดิม เหมือนตอนก่อน ต่อไปก็คือป่าช้า <laughs> ป่าช้านั่นแหละเออ ป่าช้าเนี่ยมันจะมี เทียบแท่นของไอตัวใหม่ แล้วก็ที่ทำ Dark Orb โอเค เราไปตรงแท่นของไอตัวใหม่ คือมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ไอตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังแล้วกันนะ ก็ในป่าช้าคือจะ spawn ไอ Night ด้วยไอ Nightcrawler Nightcrawler คือไอบอสนั่นแหละ บอสกลางคืนอ่ะ นี่เนาะ อันนี้คือที่ใหม่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึง ต่อไปก็คือตรง Dark Orb ก็ให้ตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ป่าช้าจะไม่เกิดของนะ ของมันจะไม่ค่อยเกิดในป่าช้าเท่าไหร่ คือมันจะเกิดรอบๆนั่นแหละ แต่มันจะไม่ได้เกิดแถวนี้หรอก ก็ Dark Orb ก็จะเหมือนตรงขึ้นไปใช่ไหม ผมจำไม่ได้ละ ก็มันก็อยู่ในป่าช้านี่แหละ ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรมาฆ่าคุณได้ และอีกอย่างคุณก็มีอาวุธอยู่แล้ว คือป่าช้ามันทำให้วิสัยการมองเห็นของเรามันลดลง นี่เนาะ ก็ถ้าไปทางนี้ของป่าช้าก็จะไปเจอกับหอเสาสัญญาณ ส่วนในตรงทาง Dark Orb ก็อยู่ในนี้แหละ ไม่ต้องคิดมาก นี่เนาะ ไอ้ตรงนี้หอเสาอากาศยังไม่มีอะไรนะ เป็นแค่สถานที่ตกแต่ง ส่วนหมู่บ้านนั้นก็เหมือนกัน หมู่บ้านนั้นก็ยังไม่มีอะไร โอเค ต่อไปก็คือไอ้ตรงวัด ไอ้ตรงวัดผมก็รีวิวไปแล้วเนาะ ก็มันก็คือตรงวัดเฉยๆ แล้วก็มีที่ craft ไอ้อันนั้นแหละ ส่วนโซนต่อไปก็คือตรงโรงงาน โรงงานเนี่ยเขายังไม่มาเลยนะ แต่เป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุด เพราะของมันจะเกิดใกล้ๆกัน แล้วแบบโคตรดีอ่ะ จุดฟาร์มที่ดีที่สุด บอกเลย นี่ตรงโรงงานเนาะ โรงงานก็จะมาทางนี้ นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ ก็สิ่งที่อัปเดตมาของเกมนี้มันก็จะมีเหมือน loot box อะไรทั้งอย่าง นี่คนก็จะชอบมาฟาร์มกันแถวนี้ เพราะแถวนี้มันฟาร์มง่าย ดูดิ น้ำไอ้พวก cup อะไรพวกนี้มันเกิดใกล้ๆกัน โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ map ใหม่กับตัวใหม่อีก 2 ตัวที่ผมอัปเดต ก็อาจจะมีตัวอื่นเพิ่มเข้ามา เพราะว่ามันผมไม่มีเซิร์ฟเวอร์ PvP ต่อไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนผมไม่เติมให้แล้ว เพื่อนผมเขาไม่เติมแล้ว ผมก็เลยอาจจะฟาร์มยากขึ้น แล้วไอ้บอสเนี่ย บอส Nightcrawler มันจะเกิดตรงในป่าช้า ส่วนบอส Crazy Toilet มันจะเกิดตรงนี้ ก็ประมาณนี้เนาะและบอสถ้าคุณไม่สู้กับมันมันจะหายไปได้ ใช่โคตรแย่เลย แต่ Nightcrawler แม่งโหดขึ้น แต่ Trollge แม่งก็ยังเป็นตัวที่ใช้ฆ่าบอสอยู่ดี ก็มีประมาณนี้เนาะ Trollge มันก็ไม่ได้เพิ่มมาเท่าไหร่หรอกไอตัว 2 ตัวที่แหละที่ผมเพิ่งรู้จัก ส่วนตัวที่เหลือมันจะมีอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่รู้จักแล้วผมเพิ่งมารู้กับอีก2แล้วก็ยังเหลืออีก2ตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวก็ นั่นแหละ ก็ไปรีวิวในคลิปหน้าเพราะว่ามัน ค่อนข้างใช้ทรัพยากรเวลาเยอะเลยแหละ เพราะมันต้องหาของนะ ผมก็ไม่ได้ใช่หุ่นยนต์หรืออะไร แต่ไอตัวนี้ฟาร์มดีมากมีมโท ก็ขอให้โชคดีสำหรับการเล่น World of Trolls ครั้งใหม่ ส่วน Trading Center ก็เปลี่ยนไปแล้ว ก็เหมือนตอนนั้นแหละ ผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหน คือ มันนานแล้วโอเค ก็ขอให้โชคดีสำหรับการเล่น World of Trolls